มาดูข้อ 9 นะข้อ 9 บอกว่านะครับ ทุกคนดูนะ นำสาร Y นะครับ 5 กรัมละลายในน้ำได้เป็นสารละลายปริมาตร 250 นะครับ สารละลายที่ได้จะมีความเข้มข้นกี่โมลต่อ dm กำลัง 3 ให้มวลโมเลกุลของ Y ก็คือตัวถูกละลาย 50 เนาะข้อนี้ใช้สูตรได้ ก็ถ้าสูตรก็เป็น G ส่วนอะไร MW เท่ากับ MV หารพันนะครับ G เรา 5 เนาะ MW เท่าไหร่ 50 M เราหา V เท่าไหร่ 250 ถูกไหมหารพันก็ได้เป็น 0.4 แต่ถ้าสมมุติเทียบล่ะ ดูเทียบง่ายๆ เทียบง่ายมากเลย ถูกไหม ตอนนี้เนี่ย ความเข้มข้นอ่ะ ต่อไปนี้ทุกคนนะ เวลาเราเจอเครื่องหมายครอบแบบนี้สี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ มันคือเครื่องหมายของความเข้มข้นนะครับนะ เช่นถ้าครอบสี่เหลี่ยมครอบ y ก็คือหมายถึงความเข้มข้นของ y นะครับ นะ ความเข้มข้นของ y ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ 5 กรัมในสารละลายเท่าไหร่ 250 ถูกไหมโมลต่อลิตร โมลต่อ dm กำลัง 3ต้องคิดไปย้อนกลับที่ปริมาตรเท่าไหร่ โมลต่อลิตรต้องคิดที่ปริมาตรสารละลายเท่าไหร่
1,000
1,000 เห็นไหม250มีเท่าไหร่ครับ มี 5 กรัม เอาพี่เอา 5 กรัมเปลี่ยนเป็นโมลซะ ก็ใช้ G ส่วน M เนาะ เอา 5 หารเท่าไหร่ 5 หาร 50 ถูกไหม ดังนั้น 250 มี 5 หาร 50 1,001คูณไปกี่เท่า
สี่
4 เท่าก็เป็น 5 คูณ 4 เห็นไหม เป็น 20 เห็นปะคูณ 4 250 ไปพันคูณ 4 ดังนั้น โมลก็ต้องคูณพันด้วย ก็ต้องเอา 5 ส่วน 50 คูณ 4 ก็เป็นเท่าไหร่ 250ขอโทษที 20 หาร 50 โมลต่อ dm กำลัง 3 ก็คือ 0.4 โมลต่อ dm กำลัง 3 เห็นไหม ง่ายจะตาย นะ
ไม่ใช่
พยายามคิดหลาย ๆ แบบเนาะ อย่าไป fix ที่ว่าสูตรอย่างเดียว บางครั้งเนี่ยมัน simply กว่าที่แบบ
ใน
ที่เราคิดอะ
ปริมาตรทั้งหมด ใช้สูตรนี้ได้ไหม
ก็ได้
พี่บูนี่คืออะไรนะคะ
นะครับผม
Y ข้อ
เครื่องหมายแสดงถึงความเข้มข้น
อะไรอันนี้
ความเข้มข้นเครื่องหมายครอบ
วาย
เครื่องหมายครอบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครอบคือความเข้มข้น
ข้อเหรอคะ
นะ ไม่ ความข้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครอบ y แสดงถึงความเข้มข้นของ y อย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่า พี่พูดอย่างเงี้ย NaCl ก็คือความเข้มข้นของใคร NaCl เงี้ยนะ
มวลโมเลกุล
โอเค ข้อสุดท้ายข้อ 10 เนาะ มาดูข้อ 10 โอ้โห ทุกคนดู ข้อ 10 คิดในใจได้
คิดได้คิดแล้ว
พยายามคิดในใจพร้อมพี่นะ
0.5มันคือ
NaOH เท่าไหร่ 20 กรัม ในสารละลายปริมาตรเท่าไหร่
100
100 โมลต่อลิตร คิดที่เท่าไหร่
พัน
100 มี 20 พันมีเท่าไหร่
มี200
200 ทำมา200 ให้เป็นโมลเอาไปหารอะไร
หาร50เอ้ยหาร40
หารมวลโมเลกุลคือเท่าไหร่
39
40 เป็นเท่าไหร่
ค่ะ
ตอบ 5 แค่นั้นเอง เห็นไหม เห็นไหมง่ายไหมอ่ะถ้าสมมุติใช้สูตรอ่ะถ้าใช้สูตร อันนี้คือฝึกการคิดในใจ เพราะว่าโมลต่อลิตรคือ เป็นการคิด โมลตัวถูกละลายในสารละลายปริมาตรเท่าไหร่ 1,000 แต่ตอนนี้สารละลายปริมาตร 100 ถูกไหม มี 20 พันก็ต้องมีเท่าไหร่
200
200 กรัมทำกรัมให้เป็นโมลไปหารอะไร
5
มวลโมเลกุล ก็เอา 200 ไปหาร 40 ก็ตอบ 5 อ่ะ ถ้าใครไม่ทันดูตรงนี้ อันแรกใช้สูตร ใช้สูตรพี่มองว่าเชยละตอนนี้นะ อ่ะ G ส่วนอะไร
ค่ะ
G ส่วน MW เท่ากับอะไร M อะไร MV หารอะไร G เราเป็นเท่าไหร่ 20 มวลโมเลกุลตัวนี้ 40 ถูกไหม เท่ากับ M คูณเท่าไหร่ M คูณเท่าไหร่ V คือ 100 หารเท่าไหร่ 1,000 นะครับ
อ๋อเป็น นี่คุยกับบทน้อย
ต่อลิตร เวลาเทียบ เทียบความเข้มข้นของใคร Na อะไร
เอซี
NaOH ถูกไหมเท่ากับเท่าไหร่ 20 กรัมในสารละลายเท่าไหร่เด็กๆ 100 cm กำลัง
100
3 ถูกไหม โมลต่อลิตร ก็คือ 1 เท่าไหร่
พัน
1,000 แสดงว่าคูณไปกี่เท่า ดังนั้นอันนี้ก็ต้องมีกี่กรัม
200 กรัม
200 กรัม ถูกไหมแต่คราวนี้เขาถามเป็นโมลถูกไหม แล้วก็ต้องเปลี่ยนกรัมให้เป็นอะไร เป็นโมลก็คือ 200 หารเท่าไหร่
40
40 โมล ตรงนี้ก็คือต่อลิตรละ ก็เป็นเท่าไหร่ 5 โมลต่อลิตร แค่นั้นเอง ขออีกข้อหนึ่ง11 ให้มันจบไปซะ นะ หน้านี้ให้มันจบไปซะ ขอข้อ 11 นิดเดียวเอง คิดในใจได้
ต้องหาโมลเลือก หมวด
ทำไมเป็น16
บวก
15
14 16คูณ3เท่าไหร่41 41 41บวก15 41เท่าไหร่นะ
63
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่จริง
3
200
อันนี้มี2คำถามนะครับ จงคำนวณหาจำนวนโมลและมวล ของ HNO3 นะครับ จะทราบมวลต้องทราบมวลโมเลกุล นะครับ มวลโมเลกุลตัวนี้เป็นเท่าไหร่ 63 ถูกต้องนะครับ มวลโมเลกุลคือมวลของสารกี่โมล 1 โมลถูกไหม 63 นะครับ อันแรกนะครับ ถ้าใช้สูตรนะครับ n เท่ากับหาโมลเนาะ mv หารพันถูกไหม ก็เป็น 0.2 คูณเท่าไหร่ หารพันถูกไหม ก็เท่ากับ 0.04 ป่ะ โมลถูกไหม อ่ะ คราวนี้ถ้ากรัมของ HNO3 อันนี้ 1 ถูกไหม 2 กรัมทำไง กรัม เรารู้ว่า 1 โมลหนักเท่าไหร่ 63 0.04 ก็ต้องเอาคูณ 63 กรัม มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย
ไอ2.52ครับ
2.52 กรัม ถูกไหม ถ้าเทียบง่ายมาก เขาให้ความเข้มข้นมาเท่าไหร่
2.1
ความเข้มข้นของ HNO3 เป็นเท่าไหร่ครับ ตัวถูกละลาย 0.2 โมลในสารละลายเท่าไหร่
1,000
1,000 ถูกไหม แต่ตอนนี้เรามีสารละลายเท่าไหร่
200
ลดมากี่เท่า
5
5 เท่าก็ต้องเอา 0.2 หารเท่าไหร่
1,500
หาร 5 โมลถูกไหม ก็เป็นเท่าไหร่
0.04
0.04 โมลในสารละลายเท่าไหร่
1,000 200
200 cm กำลัง 3 ถูกไหม เห็นไหม เนาะ เพราะว่าตอนนี้เราคิดย้อนกลับมาที่ 200 ถูกไหม ใช่ป่ะ นะ เพราะเขาถามใน 200 นี่ถูกไหม หรือกรัมของ HNO3 ก็เป็นเท่าไหร่ 0.04 เนาะ 1 โมลนะ 63 0.04 ก็ต้อง คูณ 63 กรัม ในสารละลายเท่าไหร่ หรือเท่ากับ 2.52 กรัม ในสารละลาย 200 cm กำลัง 3 นะ โอเค วันนี้ไว้